ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Speed Society ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เรามอบรีวิวจริงความเร็วจริง และการผจญภัยจริงให้คุณทุกครั้งและวันนี้เราพร้อมพาคุณไปพบกับสกูตเตอร์ adventure ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับประสบการณ์ใหม่ เพราะนี่คือ All New 2026 Honda ADV 350 รถสกูตเตอร์ที่ครองใจไบเกอร์ทั่วเอเชีย และวันนี้ถึงเวลาพิสูจน์แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดา แต่มันคือเครื่องจักรแห่งการผจญภัยที่แท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้สึกทันทีว่านี่ไม่ใช่สกูตเตอร์ทั่วไป แต่เป็นสกูตเตอร์ adventure ตัวจริง เสียงจริงแต่คำถามคือ รถรุ่นนี้ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะพร้อมพาคุณลุยทั้งการเดินทางไกล ออฟโรด และวิ่งทางไฮเวย์ความเร็วสูงได้จริงไหม วันนี้เราจะพาไปดูรีวิวแบบจัดเต็ม ตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์ความสะดวกสบายไปจนถึงราคาจำหน่ายบอกได้เลยว่าคุณจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้า ADV 350 รุ่นนี้แน่นอน สิ่งแรกที่ทำให้คนสนใจตั้งแต่แรกพบคือ ดีไซน์ที่ดุดันและพรีเมียมของมัน Honda ได้ออกแบบ 2026 ADV 350 ให้ดูสปอร์ตล้ำสมัยมากขึ้นไฟหน้า LED พร้อม DRL ดีไซน์เฉียบคมผสมกับชิลบังลมหน้าแบบปรับระดับได้ที่ดูเท่และให้ความเป็นรถ adventure เต็มตัว บอดี้ด้านข้างดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยให้ลู่ลมได้ดีและทรงตัวเยี่ยมเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ Honda ยังเปิดตัวเฉดสีใหม่แบบ matte พรีเมียม พร้อมลวดลายกราฟิกสปอร์ตที่สะดุดตา ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างไปจนถึงด้านท้ายบอกเลยว่าดูหรูหราไม่แพ้บิ๊กไบค์แนวทัวริงเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการเพิ่มระยะ ground clearance ให้สูงขึ้นทำให้การขับขี่บนเส้นทางออฟโรดคล่องตัวยิ่งกว่าเดิม ภาพรวมขององค์การออกแบบบอกได้เลยว่าได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่างแอฟริกาทวินในสไตล์สกูตเตอร์ที่ขับง่ายกว่า มาถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้างนี่คือสิ่งที่ทำให้ Honda ADV 350 โดดเด่นที่สุดเพราะมันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 330 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบสูบเดี่ยว 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด 29 แรงม้าที่ 7,500 รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุด 31 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบ นาทีบอกเลยว่าการเร่งแซงบนถนนไฮเวย์นั้นสบายมาก ขับขี่ได้นุ่มนวลแต่ยังคงแรงเต็มพิกัด ระบบเกียร์ V-Matic CVT ช่วยให้การเปลี่ยนความเร็วทำได้ลื่นไหล ไม่ว่าจะขับในเมืองรถติดหรือวิ่งทางไกลความเร็วสูงก็ตอบสนองได้อย่างลงตัว ความเร็วสูงสุดสามารถพุ่งได้ถึง 130 กิโลเมตร ชั่วโมง แบบไม่มีสะดุดและถึงจะมีพลังขนาดนี้แต่ยังคงประหยัดน้ำมันด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่ Honda เคลมไว้ที่ประมาณ 32 กิโลเมตร ลิตรถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถในคลาสนี้ เรื่องเทคโนโลยีก็จัดเต็มไม่แพ้กัน 2026 ADV 350 มาพร้อมหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วแบบสีเต็มรูปแบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้รองรับระบบนำทางการโทรศัพท์ผ่านบลูทูธและการแจ้งเตือนต่างๆ บนหน้าจอเดียวอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดคือ Honda Selectable Torque Control HSTC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะบนพื้นผิวลื่น เช่นถนนเปียกหรือเส้นทางดินโคลนนอกจากนี้ยังมีระบบเบรก ABS แบบดิสคู่หน้าหลังที่ให้การเบรกมั่นใจทุกสภาพถนน พร้อมด้วย Honda Smart Key ที่ช่วยให้ใช้งานง่ายขึ้นแบบไม่ต้องใช้กุญแจ และที่พลาดไม่ได้คือช่องชาร์จ USB Type C ที่ทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือการมาพร้อม 3 โหมดการขับขี่ ได้แก่ Urban Mode สำหรับขับในเมือง Touring Mode สำหรับการเดินทางไกลบนทางไฮเวย์ และ Adventure Mode สำหรับสายลุยออฟโรดที่ต้องการกำลังบิดจัดเต็ม ด้านความสบายในการขับขี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญ ADV 350 ออกแบบเบาะนั่งให้กว้างและนุ่มนั่งสบาย รองรับการเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี ตำแหน่งแฮนด์และเบาะถูกวางมาอย่างเหมาะสม ทำให้ท่านั่งขับขี่เป็นธรรมชาติและไม่เมื่อยล้าแม้ขับนานๆระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คอัพหัวกลับโชว่า USD Fork ทำงานคู่กับโช้คหลังคู่ที่ปรับระดับได้ทำให้รองรับแรงกระแทกบนเส้นทางขรุขระได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนในเมืองที่เต็มไปด้วยลูกระนาด หรือทางเขาที่มีกรวดลอยก็ยังรู้สึกถึงความนุ่มนวล Under Seat Storage หรือช่องเก็บของใต้เบาะก็ให้มาขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ 2 ใบ และยังเหลือพื้นที่เก็บสัมภาระอื่นๆ อีกมากเหมาะสุดๆสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกล ระบบเบรกก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มั่นใจได้ ดิสเบรกคู่ขนาด 256 มิลลิเมตร ด้านหน้าและ 240 มิลลิเมตร ด้านหลังมาพร้อมระบบ ABS ช่วยให้การเบรกปลอดภัยและควบคุมง่าย แม้ถนนเปียกหรือเจอสภาพฝนตกบ่อยในเมืองไทยก็ยังไว้ใจได้ เมื่อพูดถึงประสบการณ์ขับขี่จริง ต้องบอกเลยว่า Honda ADV 350 ให้ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างชัดเจน การตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลควบคุมง่ายสำหรับมือใหม่และยังเร้าใจสำหรับคนที่ชอบความเร็ว การเร่งแซงทำได้ฉับไวและทรงพลัง เมื่อวิ่งทางไกลบนไฮเวย์คุณจะสัมผัสถึงความเงียบและความมั่นคงของตัวรถได้อย่างชัดเจน ส่วนชิลบังลมหน้าขนาดใหญ่ที่ปรับได้ช่วยลดแรงลมทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยล้า สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Honda ADV 350 2026 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 175,000 บาทถึง 185,000 บาท หรือคิดเป็นเงินอินเดียประมาณ 4 รูปี 20 ปิซาแสน และประมาณ 4,800 ดอลลาร์สหรัฐถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ สมรรถนะและความสะดวกสบายที่ Honda จัดมาให้ครบ ถ้าคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ แรงก็ได้หล่อก็มีสบายก็เด่นและเทคโนโลยีล้ำสมัยบอกเลยว่า 2026 Honda ADV 350 คือคำตอบที่ใช่ที่สุดมันถูกสร้างมาเพื่อคนที่ไม่ได้ขับรถแค่เพื่อเดินทาง แต่ขับเพื่อออกไปผจญภัยไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองออกทริปต่างจังหวัดขึ้นเขาหรือลุยทางออฟโรดรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกสไตล์การขับขี่ และนี่คือรีวิวแบบจัดเต็มของ 2026 Honda ADV 350 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Speed Society เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปหน้ามีของเด็ดแน่นอนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป